สวัสดีค่ะหมอมิวค่ะ
หมอเฟรนค่ะ วันนี้เราก็เป็นตัวแทนของทีมแพทย์พัชชานะคะ มาร่วมงานประจำปีของบริษัท BJC ซึ่งบริษัท BJC ก็จะเป็นบริษัทที่นำเข้าโปรแกรมฟิลเลอร์ แล้วก็มีโปรแกรม botulinum toxin ค่ะสำหรับธีมในงานวันนี้เป็นยังไงนะคะ
Immersive Beauty ค่ะ
ค่ะ
ก็คือรู้สึกสวยเราสวยมากค่ะวันนี้
อ่า ใช่
รู้สึกว่าเดินเข้างานมาไม่รู้คิดอะไรเหมือนใจตรงกันว่าทำไมเราต้องใส่สีชมพู
อ่า
รู้แค่ว่ามันต้องวิบวิบวับวับยังไงก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศงานด้านในค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้หมอเฟรนแล้วก็หมอมิวก็อยากจะเป็นตัวแทนของทางทีมแพทย์ Patcha Clinic นะคะ เราก็อยากจะขอบคุณทางคนไข้ทุกท่านนะคะ ที่ไว้วางใจให้ทางทีมแพทย์ Patcha Clinic ของเราได้ดูแล ได้ใช้ตัวโปรแกรมฟิลเลอร์เพื่อปรับรูปหน้าแล้วก็จะมีใช้ตัวโปรแกรมสาร botulinum toxin มาฉีดเพื่อปรับรูปหน้าเหมือนกันนะคะ ยังไงเราก็จะสัญญาว่าเราจะปรับปรุงพัฒนาเทคนิคการฉีดใหม่ๆ ให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
ค่ะ หน้าเราก็จะโครงหน้าสวย ตาเต็มแก้มตอบเต็มร่องแก้มเต็มด้วยโปรแกรมฟิลเลอร์ แล้วก็หน้าเราก็จะไม่มีริ้วรอย แล้วก็หน้าเล็กด้วยโปรแกรมโบท็อกซ์ค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่